สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเที่ยงนี้มีเรื่องมาฝากคนวัยทำงานกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครค่ะที่ทำงานไปและมักจะตั้งคำถามในใจว่าเอ๊ะทำไมงานที่เราทำเนี่ยเงินเดือนน้อยจังเลยหรือว่าทำไปนะคะไม่ได้รักไม่ได้ชอบเลยที่สำคัญค่ะตัวเลขโบนัสออกมาปลายปีนี้ไม่ค่อยพอใจเท่าที่ควรนะคะ
ครับ เชื่อว่าคำถามเหล่านี้ครับคงจะเป็นคำถามที่ทำให้คนวัยทำงานหลายๆคนนั่งหน้านิ่วคิ้วขมวดคิดไม่ตกกันได้ทั้งวันนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับวันนี้จะมีทุกคำตอบมาฝากกันพร้อมทั้งกำลังใจดีๆนะครับจากท่านว.วชิรเมธีซึ่งท่านได้เทศนาเอาไว้ในไทยรัฐออนไลน์นะครับในบทความที่ชื่อว่าทำงานอย่างไรให้มีความสุขด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้มาแนวธรรมะธรรมโมกันเลยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะก่อนจะตอบคำถามต่างๆท่านว.วชิรเมธีได้แบ่งศิลปะการทำงานให้มีความสุขไว้เป็นข้อๆแบบนี้ค่ะโดยท่านบอกว่าเริ่มจากการทำงานที่ใจรักก็คือการที่เราไม่ต้องรอว่าความสุขคือวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นค่ะแต่ทุกวันนั่นแหละค่ะจะเป็นวันแห่งความสุขรวมถึงการทำงานทุกชิ้นนะคะต้องทำให้เต็มที่เพราะว่าเมื่อเราสร้างงานเนี่ยงานก็จะย้อนกลับมาสร้างคนพร้อมทั้งการทำงานด้วยความซื่อสัตย์นะคะจะได้ไม่ต้องมาคอยระแวงภัยในอนาคตนั่นเองสุดท้ายต้องเป็นนักประสานสิบทิศด้วยก็คืออย่ามัวแต่ทำงานจนหลงลืมความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ มาถึงคำถามที่ถามครับว่าหากคนเราไม่ได้ทำงานที่รักนะครับจะมีความสุขได้หรือไม่อย่างไรเรื่องนี้ท่านว.วชิรเมธีก็ลองให้ใช้วิธีคิดครับที่บอกว่าเวลาที่เราเจองานหนักให้บอกตัวเองไว้ว่านี่คือการฝึกตัวเองเวลาที่เจอกับปัญหาที่ยุ่งยากซับซ้อนก็ให้บอกตัวเองไว้ครับว่ายิ่งปัญหาซับซ้อนเรายิ่งได้เรียนรู้มากขึ้นและเวลาที่เจอเจ้านายที่ละเอียดละเมียดละไมเกินไปก็ให้บอกตัวเองไว้ครับว่านายที่ละเอียดรอบคอบนี่แหละครับที่จะฝึกฝนเราให้สมบูรณ์แบบได้นั่นเองครับ
ถือเป็นการมองโลกในแง่ดีนะคะสรุปก็คือแม้เราจะไม่ได้ทำงานที่รักแต่ว่าเราก็จะมีความสุขเสมอค่ะในเมื่อไม่มีสิ่งที่เราชอบเราก็ควรชอบในสิ่งที่เรามีนะคะเพราะว่าในโลกใบนี้ไม่มีใครได้อะไรอย่างใจหวังแล้วก็ไม่มีใครพลาดหวังไปซะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมีแง่ดีอยู่เสมอค่ะขอให้มองให้เห็นนะคะเพราะว่าถ้ามองเห็นก็จะเป็นสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั่นเองค่ะ
มาถึงคำถามต่อมาครับที่หลายคนอาจจะถามว่าหากคุณได้ทำงานที่ชอบก็จริงแต่ว่าได้เงินเดือนน้อยเนี่ยจะมองอย่างไรจะทำอย่างไรให้เป็นสุขนะครับท่านวก็บอกไว้ครับว่าไม่ยากถ้าเงินเดือนน้อยก็แทนที่จะไปเรียกร้องให้เงินเดือนนั้นสูงขึ้นไปเพิ่มเงินเดือนไปขอเงินเดือนเพิ่มเนี่ยนะครับก็แทนที่จะทำแบบนั้นเนี่ยคุณลองลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นทิ้งไปเพราะว่าต่อให้เงินเดือนสูงขึ้นมากแค่ไหนแต่คุณยังใช้เงินตามใจมีเท่าไหร่ก็คงไม่พอใช้นะครับในขณะที่ใครก็ตามที่มีเงินเดือนไม่มากมายแต่ว่าบริโภคอย่างมีปัญญาคุณก็สามารถมีความสุขได้ตามสมควรนั่นเองครับ
ค่ะมาถึงใครที่น้อยใจบอกว่าทำงานมานานแล้วไม่มีโบนัสหรือว่าโบนัสน้อยอยากให้มองแบบนี้ค่ะท่านวบอกว่าอยากให้มองคนที่ยังตกงานอยู่เพราะมองยังไงแล้วก็ยังได้เปรียบอยู่ดีนะคะ
จากคนที่ไม่ค่อยพอใจในเรื่องของค่าตอบแทนเรื่องของเงินเดือนเรื่องของโบนัสที่ได้จากงานมาถึงคนอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ทำงานเกินเงินเดือนกันบ้างหรือว่าคนบ้างงานนั่นเองซึ่งเชื่อว่าคนกลุ่มนี้ก็คงจะมีปัญหาให้ต้องขบคิดเหมือนกันคุณบี
ใช่คำถามของคนบ้างงานก็คือเอ๊ะแล้วจะทำงานแบบอย่างหนักแบบนี้อย่างไรให้มีความสุขนะคะก่อนอื่นค่ะพระท่านตอบเลยว่าจะต้องแสวงหาทางสายกลางค่ะโดยทางสายกลางในการทำงานและการดำรงชีวิตนะคะให้ใช้หลัก ห้า สิบ ห้าสิบ ก็คืองานกับชีวิตจะต้องสมดุลกันในลักษณะ ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ แบบนี้แหละค่ะ หากบ้างานเกินไปก็จะได้ความเครียดและก็สุขภาพไม่ดีกลับมาแทน แต่หากบ้าใช้ชีวิตมากเกินไปสิ่งที่ได้กลับมาก็คืออาจจะอดตายได้เพราะว่าไม่ไม่มีเงินใช้นั่นเองนะคะ
ครับ
ฉะนั้นต้องให้ทั้งสองส่วนมาสมดุลกันที่ ห้าสิบ ห้าสิบ นี่แหละค่ะคือทางสายกลางสำหรับคนวัยทำงานนั่นเองค่ะ
โดยจากประสบการณ์ของท่านวอนะครับพระท่านเคยเห็นคนบ้างานมากๆจนถึงขั้นทำงานจนเสียชีวิตมาแล้วครับโดยเล่าว่ามีลูกศิษย์ท่านหนึ่งที่ทำงานหนักซึ่งเงินเดือนเนี่ยครับไม่น้อยเลยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับแต่ว่ากลับทำงานเหมือนตัวเองได้เงินเดือนประมาณ สามแสน
ค่ะ
ผลสุดท้ายเป็นยังไงทราบไหมครับตัวเองคนนี้ครับกลายเป็นโรคมะเร็งแล้วก็ต้องไปรักษาอยู่ในโรงพยาบาลนอนป่วยอยู่หลายเดือนก่อนจะเสียชีวิตไปหมอบอกว่าไม่พบสาเหตุจากพันธุกรรมนะครับแต่ว่าเกิดจากการแบกรับความเครียดแล้วก็ภาระงานที่หนักอึ้งนานเกินไป สุดท้ายเงินที่หามาได้เก็บหอมรอมริบออมมาตลอดทั้งชีวิตการทำงานเนี่ยครับก็หมดไปกับการรักษาโรคมะเร็งทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะหลายต่อหลายครั้งเนี่ยสาเหตุหลักของมะเร็งก็คือความเครียดจากการทำงานนั่นเองสุดท้ายตัวเองรวมถึงครอบครัวเนี่ยกลับไม่ได้ใช้เงินที่หามาได้อย่างมีความสุขแต่ว่าต้องเอาไปให้หมอในการรักษาตัวแทนนะคะ
ใช่ครับและสำหรับคนที่ในส่วนของคนที่ตกงานนะครับแล้วก็ยังหางานไม่ได้สักทีไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้ไปบนกันเนี่ยก็พระท่านก็บอกครับว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะครับแต่ว่าอยากให้ดูตัวอย่างของประเทศอินเดียครับซึ่งเป็นประเทศที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยแต่ว่ายังมีประชากรกว่าร้อยล้านคนนะครับยังคงตกงานกันอยู่ก็ลองคิดดูแล้วกันครับว่าสิ่งที่เราควรจะทำจริงๆเนี่ยคืออะไรกันแน่
แต่จริงๆก็การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะอย่างที่บอกเป็นเรื่องของความสบายใจแต่อย่างไรก็ตามนะคะพึ่งพาสติปัญญาแล้วก็ความสามารถของตัวเองจะดีที่สุดเลย
ใช่ครับ ของคุณบีนี่ตอนสมัครช่องเจ็ดนี่ไปบนมาทั่วเหมือนกันนะ
ก็นิดนึงค่ะเพราะเป็นพิธีนะคะ
ครับ
แต่ว่าคุณเกณฑ์เองก็ไม่น้อยเลย
อ่าความลับเปิดเผยเลยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะช่วงนี้จะกลับไปทางคุณชมพูนุชคุณศรีสุภางเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ